ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์สวยล้ำสมัยต้องมาที่นี่เลย ตอบโจทย์มากอยากมีบ้านไว้วันนี้ แอดเอาใจเพื่อนๆสายแต่งบ้าน ชอบมองหาเฟอร์สวยๆ ให้ match กับห้องของเรามานี่เลยจาก KUKA HOME มีเฟอร์นิเจอร์ที่โดนใจเพื่อนๆแน่นอน เพราะเขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ท็อปแบรนด์อันดับหนึ่งจากประเทศจีน ที่ landing ถึงไทยแลนด์แล้วจ้า แอดได้มีโอกาสไปงานเปิดตัว Flagship Store สุดอลังการที่บุญถาวร LIFESTYLE Furniture รัชดา เป็นการจับมือครั้งยิ่งใหญ่มาก ซึ่งทางบุญถาวรได้เห็นประสบการณ์คุณภาพ รวมถึงทีมนักออกแบบที่เป็นมืออาชีพระดับโลก เลยนำเข้าแบรนด์ KUKA HOME มาให้เราที่สัมผัสกับเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่ใส่ใจในทุก detail แอดได้ไปลองนั่งดูแล้วบอกเลยโอ้ยสบายมาก แล้วที่สำคัญดีไซน์เขาคือไม่ซ้ำเลยมีให้เลือกหลากหลายมากจนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว คือสวย match ง่ายเข้ากับห้องของเราได้สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกหรือโซนรับประทานอาหารนะจ๊ะ ก็ตกแต่งให้สวยงามเป๊ะปังเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่ตอบโจทย์ทุกห้องในบ้านของเราจริงๆ